ถึงสภาพ คน
ไม่
คือแต่ละชื่อแบบคิดคิดมาก
พูดอีคลอง
อีคอง
ทำไมอ๋อ
อีคองมานี่เดี๋ยวดิ อีคองมานี่หน่อย
หรือต่อจากหรือต่อจากจากอีคองจะเป็นอีคิงคอง
นึกถึงสภาพอ่ะ
ไม่ไม่ไม่คือจริงๆคือถ้าไปมาบุญครองจริงๆมันจะมีรูปปั้นสองรูปอยู่ตรงข้างหน้าคือคนหนึ่งเขาจะชื่อว่ามาบุญอีกคนหนึ่งเขาจะชื่อว่าฮองแล้วมีคนไปค่อนไหว้อยู่พอสมควรเออ
เคยเห็นไหม ไม่เคยสังเกตนะฮะ
อืม
มันจะอยู่มันจะอยู่ข้างๆข้างในห้างนิดนึงนะฮะคือไม่รู้ไม่รู้ว่าเอาออกไปหรือยังนะเพราะช่วงหนึ่งผมเคยเห็นอยู่นะฮะยังจำได้นะฮะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
แล้วตอนแล้วตอนกลางคืนก็จะขยับได้ใช่ไหมมาขยับมาช้อปปิ้ง
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะ
ต่อต่อ ต่อมานะฮะ KFC ย่อมาจากอะไรนะฮะ
King Fried Chicken Egg
เค
เคนชิโร่ Fried Chicken นะฮะ
เคชิ
ไม่ใช่
เคไงกล้าม F ก็มาจากฟิลลี่ไงพวกตระกูลเคโม
แล้ว C
นะฮะ
C ก็เชนนะฮะ
อ่ะ
เออ
สายกันนะฮะเปลี่ยนเพศอะไรเชน
นะครับ นะครับ
ยับ
ก็จะ
ก็ก็คือขายไก่ล่ำนะฮะ
คือ
ที่เป็นเคโมะนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเพศแล้ว
ไก่เพศเลย
ไอกันเลยทีเดียว
ใครทำผิดเพจ
นี่คุณทำให้คนเขาสุขภาพเสียหายเพราะอย่างนี้ใช่ไหม เสียหายหมดแล้ว
ฉันเข้าใจแล้วว่า สินค้าเขาขายไม่ออกเพราะใครเพราะพวกเรานี่แหละ
สำลัก
เอาเข้าไป
สำลักเลยอะแก
เรานึกสภาพนะฮะ ไปประมาณว่ากระเทยกระเทยร่ำนะฮะอยู่แต่งนั่งนอนบน
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คิดถึงคิดถึงรูปรูปที่ฉันเคยให้ไปอะ AKFC ล่ำอ่ะเออรูปนั้นอะรูปนั้น
นึกถึงสภาพกำลังไปสั่ง KFC อยู่
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ
พนักงานสาวตัวล่ำๆแล้วก็มาบอกว่า
ว่า
จะส่งเลยดีคะมันเป็นยังไงอะ
นะฮะเข้านะฮะ
เดี๋ยวนะมันต้องวิงวิงนะเวลามาสั่ง
อ่าเขาจะ
นึกถึงสภาพแบบ
มันต้องวิงวิงแต่แก
เขาจะอ่านำเสนอนะฮะ สูตรไก่
ฮะ
นำเสนอสูตรไก่โดยเฉพาะนะฮะ
เอ๊ะยังไง
KFC สาสาขา
จำใจนำเสนอนะฮะ
บังคับเสนอนะฮะ บังคับ บังคับให้ซื้อด้วยนะฮะ ไม่มีอย่างอื่น
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ
คือไก่อะมันไร้กระดูกเพราะมันมีแต่กล้ามใช่ไหม
เอาแบบเอาแบบไก่ไม่แบบ
นมเย็นฝากข้อความมานะครับว่า รักทุกคนนะครับ สกาย
ใช่ครับ
นมเย็นฝากข้อความมาครับผ่านทาง Smoothcent นะฮะ
ครับครับ
อ๋อ
พูดถึงนะฮะ ไก่กล้ามนะฮะ
จ้าสวัสดีจ้า
มันจะมี ถ้าไอ้ KFC มันจะมีให้เลือกระหว่างไก่กรอบกับไก่ไอ้มันจะมีไก่เผ็ดกับไก่ไม่เผ็ดมีใช่ป่ะฮะมันจะมีอันนึงกรอบอีกอันหนึ่งนิ่มนะฮะ
ครับ
ถ้าเป็นกรามก็จะเป็นกรามแบบเนื้อแน่นนะฮะกัดกัดไม่เข้า
คือ คือ
นี่เมนูไหนเนี่ย ชุดสุดคุ้มอ่ะเนี่ย
คนแก่ไม่ควรกินใช่ไหม
อันนี้คือ
หรือว่าชุดชุดอะไรชุดนิวออร์ลีนเหรอ
ไอ้ก็ไก่ปกติของมันนะไก่ทอดอะครับ
อ๋อ
ไก่ KFC นะฮะมีสองแบบคือเป็นไก่นิ่มนะฮะคือจะไม่มีรสชาติเผ็ดแต่ถ้าไก่กรอบปุ๊บมันจะกรอบและมีรสชาติเผ็ดเล็กน้อยนะฮะแล้วก็จะม
เผ็ดนะฮะ ก็ถ้าเป็น
ี
มันจะมีไก่กล้ามกับไก่กล้ามสไปซี่ใช่ไหม
ไก่ไก่อะไรของมันแยกไปอีกนะฮะ
ฮะ
ถ้าไก่กล้ามนี่คือ
ถูกนะ
ถ้าคนแก่กินฟันปลอมออกมาเลย
ส่วนไก่ไก่กล้าม spicy นี่คนกินอาจจะถูกไก่กินได้นะฮะ
ฮะ
มัน spicy นะฮะ ร้อนแรง
เดี๋ยว นี่เรากำลังลง YouTube กันนะ
นี่ นี่นี่นี่เรานี่เรากำลังออกอากาศ worldwide
เรากำลังจะให้การขาย
เราก็กำลังประกาศให้โลกรู้นะฮะว่าอะไรนะ
อะไร เดี๋ยวพยายามจะซิ่งอะไรมาเนี่ย
ให้ลง ลงยูทูบนะฮะก็มีส่วนน้อยนะฮะ ที่เขาจะเข้ามารับฟัง
KFC
ก็ก็ไม่เป็นไรฮะ ตอนนี้ใน live stream ของเราก็มีอยู่ตั้งสี่คนด้วยกันนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ ก็คุยได้นะฮะ
อ่า แล้วคำย่อต่อไปเอาอะไรดี
อืม
ผมอยากรู้เขาว่า and M อ่ะ
ให้มัน
อะไรนะ
M and M
ฮะ
M N
ก็คือ maso and maso นะฮะ ไม่มีใครเป็นซาดิซึม
บ้าไปแล้ว ไม่ใช่เว้ย
ไม่ M
ก็ก็คือเอาเอาเทียนไขใส่ใน
แรก
เอ็น
ปากละลายในปากไม่ละลายในมือนะ
มัน
M แรกอะคือผู้ชาย
มันคือมาโซนอร์มอน คือคู่หญิงชายที่มี M ที่เป็น M
ปลาโซสุดยอด
นะ
มาโซนอร์มอนไม่ไม่ใช่ อาจจะเป็นมาโซธรรมดาก็ได้ มันจะมีแบบมาโซ มันจะมี M N N M N S ฮัลโหล
เขามาตรง
อะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ
ครับ
มันจะมีมาโซธรรมดากับมาโซแบบซูเปอร์
พี่กี
มิกิอ่ามิกิจุงหมด
มันเหมือนซุปเปอร์ขาไก่ปะ
ประมาณนั้นแหละ แต่ว่ามาโซซูเปอร์ต้องแบบใช้ความรุนแรงเยอะๆ
โอ้โหประมาณนั้น
เพื่อความสุขอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับมิกี
ใช้ความรุนแรง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมิกกี้ซัง
สวัสดีจ้ามิกิ
วันนี้ฮะ
อ้ามิจิ
มิกกี้จี้
กระโดดทืบมิจิ
เดี๋ยวไปชงมาม่าก่อนนะครับ
มิกิจะแปลงชื่อว่าอะไรดีอะ
อ่ะ
โม
อ่า
จะเป็นอย่างนี้
มิกี่ใช่ไหมก็ มี
เฮ้ยไม่ได้ยิน
อะไรอย่างงี้
ลบ มันไม่ติดแต่ว่ามัน
มีสิ
ฮัลโหล
สีมันเปลี่ยน
ครับได้ยินแล้วครับ
มันติดสีขาวเข้าใจไหมตรงอื่นสีชมพูหมดแต่อันนี้มันจะเป็นสี
มันติดสีขาวแต่ตรงอื่นสีชมพูหมดอืม
โอ้ยนี่อย่าพูดจะได้ยินใช่ไหม
ใช่
สีชมพู
มันถึงไปสมัครสอบน้องนะคะก็ครับ
เหรอ
มันถามว่าลิควิดอะถ้าเกิดลงไปในนั่นน่ะสีขาวอะไอ้ตรงสีชมพูอะกระดาษสีชมพูลบลิควิดไปมันได้เปล่า
อ่าลิควิดที่เป็นสีชมพูดิง่ายกว่า
ไม่ได้นะ ถ้าไปสมัครอ่ะ เราต้องรอบคอบในการเขียน เพราะว่าเขาจะดูเรื่องความสะอาดด้วย
มัน มัน
อ่าฮะ
ไอ้นี่มันพลาดไปแล้ว
พลาดเราก็พลาดไปเอาลิควิดลบไปเถอะ
เออ
เอาลิควิดเลย
อยากทราบว่าลิควิดสีชมพูมีด้วยเหรอ
นั่นสิ
ใครก็จะเอาลิควิดมาผสมสี
ก็นี่ไงเอาลิควิดมาใช่ป่ะ
คง
มีมีมีขวดหนึ่งใช่ป่ะอ่ะเราก็หยิบมาแล้วก็ซื้อมาถูกป่ะแล้วเราก็เอาสีผสมอาหารสีชมพูอะไปหยอดลงไปแล้วก็เขย่าให้เข้ากันปิดฝาเขย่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 าแล้วก็ใช้เสร็จแล้วได้สีขาวได้สีชมพูแล้ว
ไม่ ไม่ไม่เราต้องเอาสีผสมอาหารสีแดงแต่หยดในจำนวนที่น้อย
เฮ้ยเฮ้ย ไปกันไหนละ
โอ้ยขอโทษ
จะเครียด
เพราะว่าเพราะว่าสีผสมอาหารสีชมพูมันไม่มีนะฮะมีแต่สีแดงนะฮะ
แกต้องแกต้องเสีย และแกมั่นใจไหมว่าแกผสมออกมามันได้สีชมพูตรงกับโทนที่ในกระดาษอะ
น่าสินะ
ก็ต้องก็ต้องมานั่งทดลองไงซื้อแบบมาเป็นตันเลยเงี้ยมานั่งผสมสีแดง
เพื่อเพื่อสักอันเดียว
แล้วแก
ดีอ่ะ
แล้วแกไม่ใช่เราไม่ใช้สีขาววิธีเดียวเลยล่ะ
ไม่ต้องแก้หรอกก็เขียนท่าไปทีเดียวแล้วก็เขียนใหม่ก็จบแล้วสบาย
จะได้ไม่ต้องมีเรื่องอะไรมากมาย
เขาเรียกว่าขี่ช้างจับตั๊กแตนครับ
อืมอย่างนี้เขาเรียกขี่ไดโนเสาร์จับตั๊กแตนแล้วเธอ
โอ้ยถ้าถ้าอย่างนั้นจริงไม่เอาขี่จรวดจับตั๊กแตนเลยนะขี่เสาอากาศตั๊กแตน
เสาอากาศ
นมเย็นฝากมาบอกอีกแล้วนะครับว่า
อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นวิบัติแล้ว
เป็นรักคนนะ
ไม่ได้ยินฮะ
อ่าพี่กาพูดก่อน
อืม
เออเขาเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นวิบัติแล้ว
คิดเป็นมี
เอาไปผสมสีอะไรนั่นน่ะ
นมเย็นฝากมาบอกว่า
ลงทุนเพื่อหาเล็ก
นมเย็นรักทุกคนนะครับเสียงดังๆด้วยนมเย็นรักทุกคนน่ารักก็อะไรอย่างนี้นะฮะก็ตามสถานภาพไปนะฮะหวังว่าไม่กี่คนหวัง
เออ
เนื่องจากความเสียงดังของนมเย็นนะ
ว่าไม่ใช่แบบว่า
เราจะมอบหมี่ให้นมเย็นแล้วกัน อ่ะ เอาหมี่ไป
วิเห็นหมี
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้าก็จริงๆอ่ะ
เอา
ไม่คือพูดไม่เท่าไหร่หรอกไอ้คนอื่นมันอะคนอื่นมันคงไปแล้วอะ เออ
เอ้ามันก็จะเหมือนนี่ไง อ่า คติของกิลเรานะฮะ ยังจำได้หรือเปล่า
เอาไม่ต้องพูดก็ได้ครับ ผม
ไม่อยากจะจำ
ว่าเข้าใจแล้วจำได้แล้ว
ฮะ
เฮ้ยผมไม่ค่อยอยากจะจำเลย
จำได้มากเลยฮะ
พอละ
ไอ้คติ
เออผมผมขออภัยนะฮะ
อยู่
ไม่สามารถหาคำว่า M and M ย่อมาจากอะไรนะฮะ
ไม่เป็นไรครับ
มัน M and M หรือ
อืม
บอกแล้ว
M and N
มาจากมาโซนอร์มอน
M and M
พิมพ์นะพิมพ์นะฮะ เดี๋ยว
มันคือคนมาโซแบบปกติ
อืม
มาโซพื้นฐานมาโซขั้นต้น
อืม
ไม่ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับไปส่งเพิ่มแป๊บหนึ่งคุยไปก่อนได้เลยครับ
อ่า ต่อไปจะเอาคำย่ออะไรดีครับ
เอ๊ะเอ๊ะเหมือนเหมือนจะเจอใช่ไหมไม่ใช่วะเจอแต่ history นะฮะ อืม
จริงๆแล้ว อืม S&P เนี่ยมันย่อมาจากอะไร
Static Player
Sadist Player
อืม M N and M
อ๋อ S&P มันต้องคู่กับ M&M ใช่ไหม
โทษนะฮะ M and M ช็อกโกแลตปีผลิตมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสี่หนึ่งนะฮะ เป็น character ผู้ชายนะฮะ กับผู้หญิงค่อนข้างเก่านะฮะ มาก ๆ นะฮะ ปีถัดมานะฮะ เริ่มใช้เป็นตัวการ์ตูนนะฮะ เอ้ย ปีหนึ่งเก้าสี่แปดนะ ขอโทษนะฮะ เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นะฮะ แล้วก็เริ่มสร้างเป็นตัวการ์ตูนแล้วนะฮะ ปีหนึ่งเก้าห้าศูนย์นะฮะ เริ่มเปลี่ยนแพ็กเกจอีกแล้วนะฮะ เราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าชื่อย่อมันคืออะไรนะฮะ ปีสี่ปีถัดมานะฮะเราก็จะเริ่มเริ่มคิดสโลแกนได้ว่าละลายในปากไม่ละลายในมือนะฮะ เป็นปีที่เกิดนะฮะหนึ่งเก้าห้าสี่นะฮะ <coughs> M&M เริ่มมีสีสันขึ้นมาเป็นตัวการ์ตูนแท้จริงก็คือปีหนึ่งเก้าหกศูนย์นะฮะ อืม มีสามสีนะฮะ มีสีแดง สีเขียว และสีเหลืองนะฮะ ปีหนึ่งเก้าหกศูนย์ ปีหนึ่งเก้าเจ็ดหกนะฮะ เริ่มมี M&M สีส้มขึ้นมาแล้วนะฮะ เพิ่มขึ้นมานะฮะ อืม
เดี๋ยว Yoshi ไอที่พูดมาเนี่ย M and N มันแปลว่าอะไร
M and M นะฮะ ตัวย่อนะฮะ ผมเจอแล้วนะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันร้อยเปอร์เซ็นจริงหรือเปล่านะฮะเพราะจากวิกิพีเดีย
ครับ
M and M นะฮะ มาจากมาแอนมารีนนะฮะ มัวลีนนะฮะ
อ๋อผมนึกว่า male and male นะฮะ
ถ้า M and M อย่างนั้นก็สู้ไม่เอาเมนมาโซติสเลยล่ะอย่างนี้นะฮะ
มามาสันเบอรี่
ราสเบอร์รี่เลยทีเดียว
ราสเบอร์รี่
แล้วตกลง S&P ล่ะ
เอส
S&P
Study Player
S&P
ซูเปอร์ไอ
ใช่ไหม
สวัสดี
ซเด็ดเพลเยอร์จะคู่กับ M N M เนี่ยแหละ
Special Player หรือเปล่าหรือหรือเป็นอันนี้เปล่า Spelling
S and P
โอ้
search หนึ่งทีก็ได้แล้วนะฮะ
หึ
S&P ย่อมาจากอะไร
อย่าบอกนะว่า
S&P ย่อมาจาก
เออ
Sadist Panty นะกางเกงใน
Simple หรือเปล่า
ไม่ใช่ฮะย่อย่อมาจากชื่อและนามสกุลของเจ้าของนะฮะ ชื่อว่าภัทราศิลาอ่อน โดยเอาคำว่าศิลาอ่อนก่อนนะฮะ
คนไทยเหรอ
คนไทยเหรอจริงอ่ะ
คนไทยฮะภัทรา
เฮ้ยจริงจังนะเนี่ย
เป็นคุณหญิงอะไรสักอย่างใช่ไหม
ศิลา
เอารูปไปให้เขาดูเลยสิ
คือได้ยินว่าคนเจ้าของเขาเป็นคุณหญิงอะไรสักอย่างนั่นแหละเห็นเพื่อนพ่อผมทำงานอยู่
อ้าวเดี๋ยวนะ S&P อันนี้เป็นของคนไทยแล้ว S&P ห้าร้อยอะ
ของคนต่างชาตินะฮะไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
ก็เป็นของโจรห้าร้อยที่ปล้นไปนะฮะ
โอเค กระโดดทีบใช่
จริงๆแล้ว S and P มันย่อมาจากสาหร่ายพู หรือแปลว่าหลุมสาหร่าย
โอ้
อันนะ
โอ้ไม่มี
ก็
มัน
จะได้เข้าใกล้ S&P
คือใครตกลงไปในหลุมนั้นไม่มีวันได้ผุดได้เกิดแน่
ตอนนี้นะฮะ รูปของเจ้าของไอ้นี่นะฮะ
อ๋อ โทษฮะ โทษฮะ
S&P นะฮะ
โทษโทษฮะ ผมหาข้อมูลผิดฮะ เอาชัวร์ๆในพันทิป S คือสุรยงค์นะฮะ เป็นพ่อของคุณภัทรานะฮะ P ก็คือลูกชื่อภัทรานะฮะ
ครับ
เป็นบริษัทอินเซสนะครับ
ร้านแรกเปิดมาเป็น ไม่ใช่ฮะ ร้านแรกเปิดมาเป็นร้านขายไอติมเล็กๆที่ทองหล่อ 13 ฮะ ก่อนขยับขยายมาบริการกับเบเกอรี่นะฮะในแบรนด์ S&P
ก็เรียกว่าพลิกวิกฤต
สุดท้ายก็กลายเป็นแบรนด์ที่ขนมดังขนาดราคาก็แพงนะฮะ แต่รู้สึกว่ามันไม่อร่อยตามราคา
หลังๆก็อร่อยน้อยลงนะฮะ
ไม่ผมว่า S&P อร่อยนะแต่ว่ามันแค่พวกเป็นพับพายเลย
มันอยู่ที่ว่า
ว่า
ไม่เคยกินอ่ะ
ใช่
ยี่ห้อนี้ไม่เคยกิน
โอเค
กับซัมไม่เคยกิน S&P อะ
เดี๋ยวเก่งหมูเต๊ะสักครู่นะฮะ
เคยกินแต่ร้านป้าแดงอยู่หน้าปากซอย
ครับ โต้ยมานะฮะ
อร่อยไหมป้าแดงนะ
ถ้ากับสั่งร้านป้าแดง
ข้าวต้องชื่อป้าแดงนะฮะ เก่งย้ายมาสามที่ก็เจอคนขายข้าวชื่อป้าแดงสามคนนะ
จริงเหรอ
จริงครับ
โอ้
อ่างั้นเก่งซังก็ต้องลองเก่งซังลองดูที่หัวของป้าแดงนะฮะ
จริง
ว่ามีเขาหรือเปล่า
ฮะว้าย
ทำไมวะครับ
ก็แดงมีเขาไงแรงสามเท่า
แรงขึ้นสามเท่านะทุย
คนละแรงแล้วแก
ไปไม่ทันเลยนะฮะ
ป้านี่ไง
ไปไม่เป็นเลยอ่ะ
แล้วก็มีป้าแดงคุสตอมนะฮะ อันนี้ชาขับนะฮะ ไม่ใช่แล้ว
ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ผ่านทาง livestream.com หรือผ่านทาง smoothsense.in.th นะ
เอาไป
เข้าไปคุยได้นะฮะ ไม่กัดนะฮะ ผมก็ฉีดยาแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
อยู่ live stream กี่คน
เดี๋ยวทำเดี๋ยวคลิปทำอันนี้เสร็จแล้วถ้าสมมติว่าใครส่งลิงก์ภาพอะไรก็เอามาขึ้นใน YouTube เอ้ยในวิดีโอด้วยนะ คนเขาจะได้รู้ว่า เอ้ย เราคุยกันอะไรเขาดูภาพเห็นเป็นอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
เออแต่ถ้าเกิดบางภาพแล้วมันดูแล้วมันแบบ อืม เอออือหือ
อย่างนี้
มันเออ
ถ้า
อย่างเงี้ย ก็
เออเออ
อย่างนี้
เซนเซอร์
มัน
ถ้าแปะ
หน่อยก็ดีเนาะ
เอออย่างเงี้ยเหรอ
อย่างนี้นะถ้าแปะภาพอะไรวายๆไปอ่าคลิปซักก็ต้อง save มันลงนะฮะ